h o ่ m บ n y b จ็ดนี่เจ็สวัสดีจ้าพี่น้องเป็นจัาเด็น,น้องสบายดีกันปะจา้าเมื่อนี้กะตามคำขอเนาะฝรั่งอยากกินหมูกระทะเนื้อย่าง นำบ่ได้น้ำบ่มีหมูด้ยจ้ะเอนีน้ำมีแตเนื้อเนาะมีแตเนื้อเราก็ลุกชิน่นเราก็เห็ดต่างๆเนาะพักตามภาษาที่นำมีแหละน้ำก็เนาะฝรั่งคอม้าเมนีนำก็จัดห้มีการติดใจเสยมีการมักไอ้กินหมูกระทะเสยบ่หนาเสือนะจ๊ะพี่น้องมากินน้ำกันด้จ้ะไอ้นี่ก็น้ำจิม้มนำใส่แบบขวดด้จ้ะนำก็เลยตำพริกใส่อะนะ น้ำจิ้มน้ำบบปันไดน้ำบบ่คยเน้นน้ำจิ้มเนาะน้ำจะเน้นแบบเนื้อก็พักมากไว้ประมาณนี้นะมากินน้ำกัน้ะจ้าพี่น้องแสบๆน้ำเดือดเหรอน้ำก็จะเริ่มย่าง้วจ้ ああ。 You can eat, oh, big hands. move in Huh? Yeah. Come here, little Oh, good, Meat is ready now. Hmm? Fish bowl, you got everything? มาแล้วจ <Yeah. S 2> mm. ้าพี่น้องมากินน้ำกันอืมฉันมะแต่พวกเขาไม่ื้องีจะปรืงอาหารมป็นเวลานานแค่ปาน d ลาง No, second row, second round. Pardon? Wait till that's Yeah, I turn it off now because it's overcooked. Hello? What's that? You want to eat beef? You want carrots? Hmm? Take Yeah, and put them on. leave him l e a เซ็บเวอร์เซ็บเวอร์สอย่างนำอย่างบุทันอย่างผู้เดียว k ี่ p him one meat e ท s e o m yeah is it cold hot huh. you like it mmm -hmm. delicious might have that been wrong sam we love so much ย่างอีกต่อไปอย่างกินเองเราพี่น้องติดใจติดใจหมูกระทะเซ y h ลโ l o ดั <c oughs> ง can you say หมูกระทะ can you say หมูกระทะเอาผ้ามาห้องน้อจิ้มยศเซนกางเกงเจ้าของ Let's sit down please mm. I give you some I give you one okay <laughs> <laughs> อร่อยมากโมเซทางนั้นเป็นยังไงเนี่ยจ้ะพี่น้อง ทั้งนี้ล็อกดาวอีกแล้วเด้ออันเดือนหนึ่งบ่แปลกใจดอกที่มันเกิดขึ้นอีกเนาะเพราะว่าน้ำก็เบิงเบิงเราก็นั่นแหละยังที่ทุกคนเห็นเนาะพี่วินไห่ไทยด้วยจ้ะน้ำเพิ่มกินเทศสันนำ้ำลายย่อยหรอยูเดรน need to turn it on first มาแล้วจ้ะพี่น้องเนื้อรอบที่สองเราเนื้อจานแหลกเกือบเบิดเนาะน้ำกระเบื้เอามาเพิ่มอีกแต่ก็มีพวกไอ้เศษไขมันสินะกระโบไขมันเยอะหรอกน้ำเอามาย่างใส่ไทสันยืนอยู่นี่เมนบ่ซอยกันย่างเออเราไปก่อนพรอนนั่นอินซูบิน yeah if you want it when it cook too long it's um not very nice so just put half oh. yeah. Is that yeah you say so yeah. Okay. Well, I've whistled. You shouted five times. I don't know. What do you think, Tyson? <coughs> they Around usually seven I take my headphones off I not sharp Duncan come round again. I get a whistle. I did a whistle. oi

Uh ball for the sauce. <laughs> Could be something in rock. Do you got anymore? It's in the uh... help yourself. Yeah. En come on. Mmm, delicious. Nice. een paar uitzonderingen in. Ik ga er nog een Soup is ready. I turn it off now. Huh? It's about the, the chop bit. Oh, the pork in it. Yeah. Because it smells. In the bit. Very nice. Hello, mate. Hello, Cab. Yeah, he probably... How many bowling? Four, five. <laughs> I think. Oh. Uh, step, step. <laughs> <laughs> are, are you finished? Yeah. Okay. I think that's it. โปรแกรมข้ามอินบอีเจ็ดน่ารักยังใส่เขียวยังใส่เยอะสุดอิ่มพี่น้องจ้าเบิดสุยางสุแนวเนื้อเบิดเนาะน้ำรู้สึกว่าเนื้อประมาณกิโลนึงอะแล้วก็พักที่เห็นเราจะเต็มถ้วยเต็มกระมังไงเนาะแล้วก็อันอย่างแน่ล่ะเบิดสุยางสุแนว นะ้ำอิ่มอิ่มบอลูจะอิ่มไปตรงไหนขี้โพออกแล้วพี่วินฮามันนี่บอลย่าเจ็ดสวยพี่น้องเบิร์สย่างเชนอับแสบหลายหมักแห้งเราว่าเราหมักแห้งเพราะว่าไอ้น้ำไม่ค่อยเห็ดออกเค็มไปตรไหนนะหน่ำจะเน้นแบบเป็นเนื้อเราย่างแบบสเต็กยังสินะคล้ายๆกับเกาหลีเกาหลีจังเนาะ บเรม,ม,มักมอนี่บริม,มกักเนือแบบไทยนะนั่นแหละพี่น้องมือนี่ก็เอาไว้ซำนมีก่อนนะจ้าก็ฝากกดไล่กดเช์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้นำนะเด,ดจ้าพี่น้อง,พอ,งพอกันคลิปหนะ้าโชคดีสุดคนพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย